ให้ดูเลย เดี๋ยวดูอีกทีนึง
อ่า
กล้องเลย
อ่าลีลาลีลาเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงชานจะโชว์ลีลาให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน ดู ลุงชานบอกจะปล่อยโชว์ให้ดูนะคะนี่ก็เขากำลังเอาว่าวลงนะคะทุกคนนี่ค่ะการลง ของว่าวแข่งของลุงชานนะคะ ตัวนี้นะคะ ชนะเข้ารอบค่ะทุกคน เข้ารอบในรอบนี้นะคะ รอบแรกนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่ได้ชนะที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรอบคัดเลือกที่หนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนตัวนี้ค่ะเมื่อกี้นี้ ชนะในรอบนี้นะคะ สวยไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ ว่าวของลุงชานการว่าวสงขลานะคะ
ข้าวราคานี่ก็ตัว
เข้ารอบในรอบนี้นะคะ ดีใจกับลุงชานด้วยค่ะ